ใครกลางโล่เนี่ย
ทางจากระยะไกล
เฮ้ยมันเล่นยังไงมึงบอกกูเด้
กลางทำไม
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไม่
ถูกับพื้น
มันอยู่ไหนของมันวะไอตัวน่ะไอตัวคนมันอยู่ไหนของมันวะที่มันไอนี้กูได้เนี่ยอ๋อเห็นละ
ไม่มีไม่มีอย่าเดี๋ยวมายุ่งกับกูวิ่งมึงหากล่อง
กู
หากล่องให้มันเป็นกล่องพัสดุแล้วมึงกดเปิดอะเพื่อนแล้วมึงจะได้ธนูมาแล้วมึงก็ปักตัวเองนะเพื่อน
อ๋อ
แล้วมึงก็จะได้อาสเกโดยูเมโล
ให้ตายแล้ว
อาอาซึเนะ
เอสทีโอยูนิโว
อะอะไรนะ
อ่า
ให้หากล่องเลยนะ
ปัญญาอ่อน
กล่องพัสดุอะ เอาเอาเก็บ
กล่องวัสดุเออ
ใช่แล้วมึงก็กดเก็บ
ไหนวะกูไม่เห็นวะ อยู่ไหนวะเอิร์ธมึงอยู่ไหนก่อนเนี่ย นี่ไงเสื้อการช่างอยู่เนี่ย
แล้วนึงตัวข้าเนี่ย
โดนเกย์อยู่เออเออไหนอะไหนกล่องพัสดุไม่เห็นมีสักกล่องเลยอะไหนอะไหนอะ
เรา ดูตัวเพื่อน
เอ้ยกดกดวิ่งยังไงวะ
มันจะ
ไม่เห็น
control เออ เอา control นี่ไง มาละ ไหนวะ
แล้วนึงนี่นี่
Two thousand years later.
กลางอาณาเขตกลางโล
ไหนอะ เอ้ยอ๋อนี่เออกล่องอันนี้เออ กด E เลย
เออแล้วมึงกดเก็บเว้ยถ้ามึงได้ธนูมามึงก็ปักเลยเพื่อน
กูได้อะไรวะมัน
โลกากาเหรอใช่ไหมใช่ใช่ไหม
ไม่รู้ อ๋ออันนี้เออหนึ่ง
เฮ้ยมึงใช้ได้เลยนะวินอันนั้นอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ป้ายข้างถนนอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
มัน
โอ้ย
<laughs> ไอ้น้องอ
อืมื
ม
ไม่รู้สลา
เอา
มึง
เอ้ย กูลาดคิวได้ไหมเนี่ยอืมเอาเอา
<laughs> เข้าไปอยู่ในมิติเลย
เอา เอา
พี่มิน
เอากูหายกูเกิดใหม่เออเกิดใหม่เป็นสลาม
เอา เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ย ไปดูนี่วินวินวินยืนยืนอยู่นี่นี่เดี๋ยวกูพาเปิดเพลงมึงเข้ามาอยู่ในนี้มึงเข้ามาใกล้ๆกู
เดี๋ยวมึงเจอป้าย stop เอ้ย barrier ใช่เออใช่
เปิดเพลงอะ
barrier ไหม
อาอยู่ในโบดูนิ้ว
เอ็นมึงฟังมึงฟังเสียงกูดีๆนะมันมีว่าวัน
เดี๋ยว
อาสกิโดอะไร กูเปิดแล้วกูละ
อยู่ในโวดูเรโว
อ่าเปิดแล้ว
อาเซโนอยู่
เอ้ย
ไม่เพลงติดลิขสิทธิ์ไม่ได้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 
เอ้ยเพลงติดกูปิดเลยเพลงติดลิขสิทธิ์
กูรู้จะกูรู้จะคอมโบเต็ม อาเซโน อืมอาเซโน
เพลงติดลิขสิทธิ์ว่ะ
กด skill ดิเพื่อนเพื่อนมันมันมี skill ให้ใช้อยู่อ่ะ
กดไงวะ
มึงกดดิ skill skill H หยุดเวลาเพื่อน
เฮดเดี๋ยว ทำ stop เออ ไปทำ stop ว่ะ
ทำอะไรไม่ได้หรอก
มันมีหลาย skill
เฮ้ย
มันมีหลาย skill E R E R T H G Y skill เลยมี
อ๋อ
skill Q ด้วยแต่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
skill Q
เฮ้ยกูว่ากูแย่แล้วว่ะกูจะติดแบบนี้ไม่ได้นะ
สำหรับ standard อากาชิโมโนะซากาชิเลย เดี๋ยวดูตาวัน
ไม่สักเชียร์อะไรทั้งนั้นเลย นี่ไง
มึงได้อะไรอ่ะ ได้อะไร
แป๊บนึง รอก่อน
ถ้าได้ถ้าได้ผลไม้มึงกินปุ๊บมันจะ reset ด้วยจะ reset ของที่มึงใช้อยู่อ่ะ
เอ้าแล้วมันอยู่ไหนกูกูไม่ได้อะไรทั้งนั้นน่ะ
ไม่ใช่ stand ครับ ให้เงินเนออ๋อเฮียนี่
ไหน
กลางโลเลย
มันมันมีกล่องอีก
อยู่ในวงอามาดาสเว
วันพีของปลอม
ปัญญาอ่อนกูไม่เห็นจะได้เลย
ของของก๊อป เก่งยังเก่งยัง
<laughs> เฮ้ย
เก่งยังเลย
โอ้ย
กลับเข้ามาใหม่
เล็งหัวลากหัวอมคม
ไ
ลากหัว ไอ้ก็จะตายแล้วเออแบบนี้ต้องฆ่ามันเลย
เลควียมเลย
สามารถยิงใส่กูได้
ไอ้บาเลียเออคีโมเฮีย
โอ้ยซีนโม
เฮ้ยไอวอลอะ ไอพวกแค่ไอวอลเอ้ย
ไอ้ปืนนี่ก็ยิงจังเลย
<laughs> เออ
บาเลียปัญญาอ่อนมัน อ่ะอ่ะคาโดรูโดน
เฮ้ยเอาบา
คาโดรูคอม
มึงเอาบาเลียออกดิ เอากูตาย
เฮ้ยบาเลียทางไอ้เหี้ยคนเล่นคนเล่นไหน แม่
เฮ้ยแล้วโทจิจะมาฆ่าไหม
ถึงเวลาของข้าแล้วล่ะ ใครก็ตายอ๋อ
โอ้
อ๋อตาอะไรวะเนี่ย
อาณาเขตอาณาเขตของเออ
โอ้เวล
โอ้ยกลางอาณาเขต ปัญญาอ่อน อืม
ปลูกต้นไม้ในอาณาเขตได้ไหมวะ
ถามเลย time stop เลย
ติดไฟ
time stop เลย
โดนด้วยที่นี่วาวุล เฮ้ยได้เวลา
time stop เลย
เฮ้ยเลควียไม่ได้วะ เลควียไม่ได้วะ
เฮ้ย พลังแห่งป้ายวะ
ต้องยิวตัวเองยิวตัวเองก่อน
เอ้าแล้วมัน <laughs> มันเล่นกูแล้วเฮียคำสาประดับพิเศษ เอ้ยมันเล่นกูมันจ้องจะเล่นกู
ตาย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 
ไอ้น้อง
ตาย
มาครับบิดตัวลงมา
ตายตาย ตายโดนลุมตาย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเอาจริงว่ะ
ตายมีคนกำลังจะตาย มีคนกำลังจะตาย
ไอ้น้อง อืมกูหนีเลย
โทชิโกจิโมโน
ไหนจูกดิ
อากาชิโมโนะอากาชิ
จูกดิจูกดิ
เออ
จูก <laughs> กูจูกเลย
วัน
จูกเอ้ยติด
ตายอยู่ดีแหละ
อืมเหลือห้าอ๋อไม่ตายไอ้น้อง
ตายแน่นอน
จูกเลย ไหนว่าหก
ถ้าคนยิวตัวเองก่อน
สำไหนวะ ไอ้น้องกูไม่ตาย
สั่นไหลตัว
เฮ้ยมันมาแล้ว
ระวังแมงป่องนะ
<laughs> ตลกมากไหมวะรังแกคนอ่อนแอ
นี่ปิดเป็นหน้ากระสุน โอ้ย
ปิดผนึกปัญญาอ่อนนี่กูไม่ตายเฮีย
แหม
อ่า
เอ้ยมันเอาจริงว่ะมัน มันไล่กูไม่หยุดเลยว่ะคำสาประดับพิเศษเนี่ย
ชอบสารระดับปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนโอ
สารระดับ
้
ตายแน่นอนรอบนี้ตายแน่แน่
กูตาย เฮีย
เอาจริงครับเอาจริง
มันเอาจริงว่ะกู
เข้าใจแล้วครับ